มาสวัสดี
เป็นยังไงหมอหมอเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
อะไร
มีน้ำชาเย็นๆพร้อม น้ำชาเก๊กฮวยเก๊กฮวย มาอยู่บ้านยายยาย
โอ้โหหนาแย่
มาอยู่บ้านยายที่เดิม ยายคือจ่อยแต่มื้อนี้
อืมต้นจ้ะ
bye bye คุณยาย bye bye หน่อย ตอนเราเคยอ้วนแต่
จ้ามันบ่ไปหอดของรางจ้ามันอยู่หลังทง
bye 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 มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินเลี้ยงปีใหม่บ้านยาย ปีใหม่ไทยเด้อเนี่ย
สูตรแล้วก็ทำเป็น
หลังจากห่อเหี่ยวมาโดน
พี่โบหนึ่ง
แม่มาแม่เอาเรา
มวนบ่อยู่เก่ง
ส้มตำแซ่บๆส้มตำถาดเรามาอีกแล้ว
ล้าง มันก่อน
มันเป็นยังสิบ่อ้วนแต่มันกิน
ของกิน มันโฆษณา
มันกินหลังมันก็นอน
อืมแต่ทำไม
มันมาบอทักทายเลย
มาไหม
สวัสดีครับ
ไอติมขยันมาเล่นสงกรานต์ตัวนี้
อ้าวคนสวยก็ทักทายด้วยชื่ออะไรคะ
ค่ะ
อินเตอร์ใหญ่
นาคอยมัน
โอ๊ย <laughs> ชื่ออะไรคะลูกหันไปพูดสิ
ข้าวๆเต็มเลย
อินเตอร์ใหญ่
<laughs>
ก็แม่ตั้งหนูชื่อว่าอินเตอร์ใหญ่
อินเตอร์ใหญ่
เอายิ้มหวานหน่อยสิลูกยิ้มหวานใส่กล้องหน่อยสิคะ
ยิ้มหวานหน่อยสิคะ ยิ้มหวา
อินเตอร์ไปหาคุณแม่แล้วกล้องมันจะได้
น
ความหวานขาดว่ะ
ไม่หันมาทางนี้
รอยยิ้มป้าขาดจ้างปาง
สวยมาก
คนสวยอะเนาะ
วันเหรอ
ทำอะไรก็คือ โอเค พอแล้วป้าจะกินตำหุ่งพ่อแซ่บ
หันไปทางนั้นนะ
พี่โบ
อุ๊ย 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 คนสวยก็อยู่ด้วยในคนกรุงเทพนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะคนกรุงเทพ
ไม่ใช่คนไทย
เว้าลาวได้ไหม
แม่
เขาบ่ได้ดอก ลิ้นมันพันกัน
โอเค
หนูล่ะ
ประมาณนี้จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
ถ้ามาคนที่กันเรื่อง
ส้มตำแซ่บๆมา
ไม่ได้กินอย่างนะ พี่โบสวัสดีสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
โอ้ คนสวยกับบ่ได้เข้ากล้องจักเทีย
แม่ปลาหมึกกินได้เหรอ เราเป็นฝาแฝ
โอเคมากินตำบักหุ่งกันกินได้
ด พี่โบเราเป็นฝาแฝด
หันไป
เป็นหยัง
ไม่ใช่ ผู้หนึ่งกับเงียน
โบแต่
อันพี่สาวใหญ่อยู่ทางพุ่นเด้อมันเสียงกล้องมันย่านมันผู้งามโพดมันบ่กล้าเข้ากล้อง ค่อยสู้ตาย ค่อยเก็บเหรียญแล้ว
เอาหันมาคอยกับสู่ซ้ายกันอยู่ทางนี้
และ
มาพี่น้อง
ป้า
กินตรีน
กินตีน
และไอ้งง
อื
มันอย่าเอานี่มาโซยี่ห้อป้าบ่ได้
ม
ตีตัวเอง
ลูก โอเค เขาลบกล้องว่าซั่นเอาตาตายเป็น
แม่สองคนนี้จะกัดกันกล้องมันสดโพด
ยา short YouTube ได้เงินได้ ได้ดี short ได้เป็นหมื่นได้ยี่สิบเขาเรียนอะไร
พี่โบหนูอยากเอา
โปรตีนน่ะมีเยอะแล้วไม่ต้องเอามาใส่
หายใจจอย
เอามึงซื้อมากินน้ำกันเฮ้ยกูกินผู้เดียว
คน พี่โบ
เดี๋ยว
การกินอยู่แล้ว
คนเอามาแล้วเนี่ย
อะไร อ่ะหนูอยากเอาน้ำน้ำไปใส่
ซิมอ่ะ
ซิมันเป็นจั่งใด
มันอยู่ทุกคนจะไปอีกแล้ว
มันไม่อยากจะกินเหล้า
เออดูเคยของเขา
น้ำชาลูกคนบ่แม่นนี่น้ำชาเย็นๆแก้ร้อน
เหล้า
อันว่า มะนาว ชามะนาว
ชุดวันสงกรานต์
เก๊กฮวยแก้ร้อน
อืม
อาเบียกินบ่เป็นอันนี้กินเป็นอยู่
นี่จาน ปะยะเจ้าหาจานเอาจานไปขยับมา
โอ้ยเทวดาโคกของยี่ห้อบ่ให้เข้ากล้องก็อยากอ้างตะกล้อง
อันนี้เขาได้บ่หนึ่ง
ของยี่ห้อบ่ต้องเอาเข้าเอาเข้าไม่ได้นะคะลูก
ไม่เอาเข้าลูกไม่เอาเข้าลูก
นี่แกะอันนี้ออกได้อยู่เดี๋ยวก่อนป้าป้าแกะก่อนนะ
อยากจะเอาอย่าง
แม่ห้ามเอาให้เขาเห็นป่าได้
กินของหอม
เอาไม่เอาให้
แกะอันนี้ออกอ่ะแกะอันนี้ออกโชว์ได้แต่ถ้าไม่แกะห้ามเอาโชว์
ของเหม็น
โอ้ยอันยายกับบ่ปลูกผักขาไว้ให้กินแน่เนาะ
ใครกินเขาใคร
พูดเด้
แม่
เพราะแม่นไปเก็บเอาหมดอะสิฉันปลูกไว้น่ะ
ยายาอันนี้มาแต่เงี้ยนกูเด้อค่ะแม่มาล้างมือก่อนเล่นหัวสามหัว
นี่เด็กกับปูล่างมือ
ว่า
เออ
แม่หนูไม่หลอดตูด
โอ้ยเจ้ายางไปเบิ่งหมอแม่ หมออย่าง
หมอบ่มีหนูตูด
มันต่อของตาหมดแดงแดงขึ้นมาหาสูเลยน่ะ
นี่เดลูก หมอที่หลัง
เขาหมดแต่ว่า
สวยหมดแดง
หมดแล้ว
บ่ไปอันมันจังเย็น
เลยน่ะ
เอาแล้วมากินจะของ
เอา เจ้าคือบ่ลาบมากินเขาไม่อยากหรอว่า
ได้อยู่
เรามากจัง
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
โอ้ยเป็นอย่างคือไปย้ายจะไปหันไปทางนั้นอีกเนาะข่อยกินเขาวข่อยจะตาย
ลาบสดๆเหมือนแต่ว่ากิน
หนาข่อยมันสด
หาไปสิว่าสดบันตัว
เอาเพิ่
โบต้า
กินด้วย
นมา
หันมาทางนู้นอยู่นี่
อืมเจ้าของช่องต้องทำเองนะ
จะไปเปลี่ยนห่วง
มากินนะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม
กินของเป็ดเป็ด
ทำไมอ่ะ
ตามในน้ำหวานหวาน
กินไม่ได้ลูก
แม่เด็กกินได้เหรอ
หืม
แม่ให้เรากินอยู่
โอ้ก็จะกินก็มันมันกินได้ดอกก็ได้
เอา แก้วน้ำมาแม่นะกินกินน้ำ
คือบ่เอิ้นพอสูมาเจอ มากินเหล้าหัวอีก
คุณยายมีแก้วน้ำอีกไหม
เออเออเออ
มี
อยู่ตรงนั้นไหมของลุงไหม
เอาขวดน้ำเดียว
บอกแม่
ไปขอคุณยายลูกไปคุณยายขอแก้วน้ำหน่อย
เห็นว่าพี่สานี่
นี่ขนมปังมาเลย
โอ้คือเผ็ดเหรอ
ก็คือบ่กินน้ำกันคือบ่กินน้ำกัน
หัวกัน
ใส่สินตั้งแต่หญิงไทย
เอานี่ไปคุณยายกินน้ำนั่น
หญิงไทย
หมอเป็นยังไง
ก็ยังเป็นมีหูสองหูคือเก่าน้ำกำลังเดือดมาพี่น้องอวนหัวจักหน่อยแปดนาทีนะคะทุกคน
พอสิเติมน้ำเก๊กฮวยให้อีก
ตำจุ้ง เบิ่งให้เบิ่งก่อนขอลองวันนี้ถาดน้อยแสดงว่าเจ้าภาพบ่ค่อยใหญ่ใจใหญ่ปานใด <laughs>
โอ้ย
ถาดบ่ค่อยใหญ่เพราะว่าใจพระเจ้าภาพใจบ่ใหญ่
เอาไปล่าง โอ้ยมันมีกับว่าเป็นนั่นเด็กคุณแม่ใส่น่ะไหนไหนอ้อยเอาออกมา
โอเค
เนี่ย
คุณ
พี่สา
ข้างข้างในข้างบนอ่ะ
แก้วใช่หรอ
มาพี่น้องกินแซ่บๆน้ำกันเด้อ
อันนี้ของพี่สาใช่ไหม
จ้ะ
ต้องรีบลงมาต่อ
นั่นไง
ไปนั่นไปเพราะฉะนั้นป่าเป็น
โออิชิก็ได้ลากกินเอา
ใช้โออิชิ
มีน้ำปะ
เก็บไว้จนว่าลืมบ่ได้นี่เด้ระเบิงอ่อนอ่อนดีดีผักขา
เด็ดไม่ไม่จังหอม
อันนี้เก็บอันอยู่เฮียน
กินละเหม็น
นี่พ่อยขึ้นน่ะสูงๆสัญญาสูงๆปล่อยมันขึ้นต้นกระเดาแล้วก็โน้มลงงาเดียวได้สิบก็ยอดแห่งยอดหลายของกวนถ้าถ้ามันมีต้นหนึ่งมีสามสี่ต้นจังซี่เห็นบ่
เบิ้งแม่เอาปลาหมึกให้ ว่ามันหยิบเป็น
ก็ล้มไปคนละข้างตัวมัน
ไม่
อย่าร้อง
อยู่นั่นหลายยอด
เดี๋ยว
บ่ต้องตัดช้ำยากแต่ว่ากูช้ำเป็นสิบ
เอาหมวกบ่
อันซับซับน้ำแข็งลงไหมเพราะฉะนั้นมันจะ
ยี่สิบกอแล้ว
นี่ตำมงนี่ยังบ่เอาบ่
บ่อยกินน้ำแข็ง
เจ๊ อันนี้จะกินอันไหนสักถ้วยหนึ่ง
ไม่หนูจะตักลง
คุณยายไปม้วนปากทำไมถ้วยไหนไม่กินให้เสร็จอะลูกกินด้วยกันสองคน จะได้ไม่ลามปามได้ไหมคะ
ไอ้ที่มันจ้างเขาเอาเก็บเสียงออกมาตั้งให้บัดนี้มันก็เอิ้น
หรือหนูจะเอาถ้วยนี้ อันนี้ให้คุณยาย
ข่อยบอกว่าบ่อยากให้ไปเล่นในบ้านก็เลยบอกว่าให้เล่นตรงหน้าให้เล่นอยู่เฮียน
เพราะว่ามันกินไม่หมดเข้าใจไหมคะ ใช่ไหมคะ
อืม
จังว่าแก้วอีหยังเอาไปย่า
จักว่าของข้าวของหวานบ่แม่นข้อยสิมึนซะติกิน
เรื่องใหม่ๆล่ะก็ขึ้นมาแล้ว
นั่นนั่นล้างในหัน
หลายอย่างโพด
ไว้แล้ว
ล้างในกระปุกนี่
สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยัง
ลงมามันก็มาตก
จังเลย
ล้างคุกก่อนนี่
ล้าง
โอ๊ย
แม่น้ำ
ก่อน
น้ำสกปรก
นี่น้ำนี่
โอ๊ยแก้วสกปรก
บ่เอาเหลือแต่อินเตอร์คนเดียว
แม่ แม่
บ้านในล้าง
จะมั่มมี่
ม้วนปากมา
จะมั่มมี่
มันมีหลายถ้วยเด็กน้อยมันกินหลายถ้วย
แม่น่ะดึงอันนี้ออก
อย่าตรง
ได้ครับแม่ย่านลูกชายเฮ็ดเหี่ย
ไม่น้ำแข็ง
เอามาใส่ขาตั้งแม่นี่ก็ได้มันสิบ่เหี่ยให้
ทำไม
เอาน้ำแข็งไหมล่ะ
ยามหมดอยากก็บอกแม่เด้อ
น้ำแข็งอยู่นี่
ฮะ
เอาแป๊บซี่นะ
เอาน้ำแข็งไหม ขออย่าง
แป๊บซี่
แป๊บซี่อยู่ใส่
กูกินน้ำหวานไปแล้วซีมือเสือ
เอาน้ำใส่อีก
เออเจ๊ก็เอาคูมีคูอีกบ่
บัว
ก็อยากได้ไปล้างเอาสิกับยายนั่นน่ะ ที่จริงน่ะฟ้าอันนี้เก็บไว้นี่แก้วที่ดีที่สุดคือแก้วนี้เด้อนี่
เออเอาไป
ไปขูดปากมันออก
นี่นะไว้ปากปากออก
แล้วก็มาไว้กิน พกไปไหนได้
ทำมา
เผ็ดพอกินได้
พี่โบตาเลย
เผ
พอให้ได้กินอยู่ค่าตาฝอย
็ด พี่โบนี่ มันไม่มีน้ำเหนียว
เออจานน้ำแข็งอยู่ข้างหลังนะอ้อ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 ปีฝาให้เนี่ยป้าอ้อย
ตำตีนยั่วๆจ้ะพี่น้อง ตำตีนยั่วๆ
อืม
อืม
ว้า
พี่โบเอาโค้กมาให้หน่อย
อืม
มือไผ่
เอา
โอ
ว้า
น้ำให้ป้าให้ป้ายากินน้ำเด้อ
้ยตัวละ
มือเป็นกี่ไร
ให้ป้ายากินน้ำป้ายาสิให้
อืม
เราจะน้ำมันเป็นสากอะไร
โอ้ยเผ็ด
เพิ่นกี่ลายพัดลมบ่หันไปหาเพิ่นจี
อืม
อืม
เอาน้ำแข็งน้ำแข็งอยู่ข้างหลัง
เทียเตอร์
บ่แม่นครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์
กินข้าวหลวงปู่ไว้ละ
เอา
จุกข่อยไปบ้านน้องขวมาแต่ว่า
น้ำแข็งเนี่ย
อืม
เพราะว่าหลวงปู่ญาว่าอยู่ว่าหลวงปู่ม่านกูไปบ้านโน้น
เอาน้ำแข็งน้ำแข็ง นี่ไง
อยู่ไสผ่ะน่ะ
อืม
โอ้ยวังหันไปบ้านโน้นขวม่าน พาเด็กหน่อยไปอั่น
เบิร์ดจะป้อมหนาเลยพี่น้อง
ให้พี่หมิงตะเอิญพี่เหมยเปียผมหาย
ยังไม่ครบทีมมีแค่สามครัว
กลับไปพอประคุณกำลังฮ้อน
สามครัวก็มาให้ในเบิร์ด
ฮ้อนี่อยู่ก็เลยไปฮ้อซอย
ว่ามาคือแบบ
อืม
ยายอั่นยายยางอ้อมพักเขาอยู่
แม่อันนี้กินยังเอาใส่น้ำว้าว
เพื่อสิย้ายแล้วมื้อนี้อิ่มพอดี
อะไร อืมก็ได้น้ำตาถึงนี่
อืมบ่บ่
มันอยู่ไกลทางอีสานโพด
พี่โบ
เออเผ็ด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 
ต้องกินนี้
ชา
แก้เขาไปแก้เผ็ด
เดี๋ยวขอสิเติมน้ำอีกรอบเดี๋ยวเติมของคนรับกินของคนดอกมันก็
พี่โบ โอ้ยเผ็ด
เดี๋ยวของ
คุณยายมานั่งข้างมา
เอาไปยะ
อืมเตะปาก
ไปยะ เอา
ลูกเตะย่าแล้ว
ลองซิมเบิงลองซิมเบิง
ใครกินสองคนเนี่ยอย่ากินเยอะเกินไปนะคะปวดท้องนะหญิง
ซิมเบิง
โอ้ยเผ็ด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 
โอ้มันสิคมโพดให้
เวลา
คนหญิง
ยาย
ซื้อ
กับ
ให้ป้ากินก่อน
โค้ก
หญิงกับชาย
เออเอาไปเลย
เนี่ย
ชาเย็นได้นั่น
ว่ามาอืมอ่ะอืมอืม
มันเค็มไปยะ
กูจะพาเราไปเต้นพอแล้ว <laughs> บอกว่ากินน้อยๆ
คุณยายกินน้ำชาสวัสดีคุณยายดาราหน้ากล้องของธันวา
ชาสี
คุณยายโบกมือหน่อย
ยายพูดจ้าสิ
นั่นเลยนะ
ยายพูดจ้าสิ
สมัยซุมื้อเนี่ย
แฮะ
แม่
คุณยายลืมข้าวแล้วบ่เป็นหยัง
เจอ
พี่
ฮัลโหล
กินได้แล้วลูก
ป้าป้า
คุณยายเป็นดาราหน้ากล้องของธันวานะครับ
ขาโคตรแสบเลย ป้า
มาให้
ป้า
คะ
คืนน้ำในบักหลายได้คนบ่
ป้าพี่พี่โบกิน
จริงลูกบ่าว
กินอันนี้
อันนี้มันเป็นน้ำ
นี่เราให้ยัง
สุก
โซดากินได้มันเป็นโซดา
ชาชาชา
น้ำ
โซดาเลมอนโซดา
เลมอนโซดา
พี่โบก็พอนะอย่ากินเยอะนะ
มันไม่ใช่เหล้า
อืม
เอาละกินสองจิ๊บหน่อยแม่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 
พอแล้วไม่ชอบ
เอาคนมาทะเลชา
โซดาตา แมว
เอาจวดสุดท้ายพี่น้องจวดจวดแก้ห้อนยังก่อนน้ำ
แมวดำ
ไม่ขาวอะ
เก๊กฮวยชนแก้วค่ะ เย้สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงคลิปปังปัง
บอก
เหรียญล้นตังล้นกระเป๋าทุกเดือนสาธุให้คุณยายอวยพรให้หน่อย
ยายไหววัน
ให้ได้เงินเยอะๆให้ได้ทองเยอะ
อืม
ให้ได้คลิปปังปังเอาคุณยายหันมาแห้งๆหันมา
ๆให้ได้เงินได้ทองให้รวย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 ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ให้ให้ปังปังจะได้ตังค์ ได้ตังค์ทุกเดือน
ร วยรวย
บอกว่าเปลี่ยนแล้ว
จะได้เงินซื้อบ้านใหม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเร็วๆหนึ่งสองสามเบ
่ก็ได้ เย้ ไม่เห็นหนู
สวัสดีปีใหม่ เห็นคนงามผู้เดียว
ได้ตำหูมาหวาน
สวัสดีปีใหม่ไทยบ๊ายบา
สูงมากกันนั่นไหม
ยสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ มันคืนผลเนาะ